ธรรมนิยายเรื่อง ท่องขุมนรก กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม บาปกรรมมีจริง ใครก่อกรรมทำเข็ญไว้ ตายแล้ว ต้องตกนรกรับโทษทัณฑ์ ทุกข์ทรมานแสนสาหัส นี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้น ตามบัญชาของเทพเจ้าองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเซี่ยเฮียงตึง แห่งนครไทจงเกาะไต้หวัน ซึ่งได้ถอดกายทิพย์ ตามเสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก ไปท่องยมโลก แล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมที่ทำไว้ และต่อไปนี้คือ เรื่องราวของ ท่องขุมนรก
ท่องขุมนรก ตอน กำเนิดทิพย์คัมภีร์ท่องขุมนรก ต่อมาในวันที่ 19 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2521 พระโพธิสัตว์พระผู้เป็นเจ้าแห่งยมโลกเสด็จประทับทรง พระโพธิสัตว์พระผู้เป็นเจ้าแห่งยมโลกเสด็จประทับทรง
ทางวิมานสวรรค์ เขาเปิดให้ แต่คนไปน้อยนักหนา ช่างน่าขัน สำหรับขุมนรก เขาปิดกั้น ยังดึงดันรอดเข้ามากันมากมาย ชาวโลก ไม่ชอบอยู่อย่างสันโดษ เนื่องจากทนต่อความเป็นอยู่อย่างสงบไม่ไหว แล้วก็เช่นเดียวกัน ชาวโลกบางจำพวก ไม่ชอบทำมาหากินตามกำลังสติปัญญาความสามารถของตนเองโดยถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เพราะเกรงว่าจะน้อยหน้าผู้อื่น ฉะนั้น บ้างจึงเอาแต่ประจบสอพลอผู้มีอำนาจวาสนาด้วยความหลงไหลมัวเมาในกิเลสตัณหา และผู้ที่มีพฤติการดังกล่าว มักจะพลาดพลั้งถึงกับต้องจมลงสู่ความหายนะเป็นส่วนมาก ซึ่งเป็นการนำพาตัวเองเข้าไปฝังอยู่ในกองทุกข์ ที่ หาขอบเขตไม่ได้ เป็นเหตุให้ขุมนรกต่างๆต้องเต็มล้นไปด้วยแขกเรือที่มิได้เชื้อเชิญให้เข้ามา ทั้งยังส่งเสียงร่ำไห้โหยหวนดังระงมไปทั่ว อาตมาเป็นผู้นำมหานรกทั้ง10แห่งในยมโลก พบเห็นสภาพความทนทุกข์ทรมานของพวกผีวิญญาณมีกลาดเกลื่อนไปทั่วทุกหนทุกแห่ง จนแทบจะทนดูไม่ไหว ตามความเป็นจริงแล้ว สัตว์โลกที่มีอยู่ในสามภพ คือโลกสวรรค์กับโลกมนุษย์และยมโลก แรกเริ่มเดิมทีนั้น จิตวิญญาณอยู่ในแห่งเดียวกัน ที่ภพสุขาวดี และ ตั้งแต่เริ่มยุคมีจิตวิญญาณ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นต้นมา มนุษย์ล้วนแต่หลงไหลมัวเมาในโลกียวิสัย เป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ซึ่งเหมือนกับตกอยู่ในกองเพลิง อย่างไรก็ตาม ที่แล้วมา ตั้งความหวังไว้ว่า ขุมนรกจะต้องว่างเปล่าลงได้ในสักวันหนึ่ง แต่ให้เป็นที่น่าเสียดาย ที่ไม่สามารถจะช่วยสัตว์โลกให้พ้นจากโลกีวิสัยทั้งหมดได้ เรื่องนี้ เง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวงสวรรค์ ทรงมีความห่วงใยและเมตตาต่อสัตว์โลกมาก จึงมีพระราชบัญชาให้ศาลาเซี่ยเฮียงตึงดำเนินการสร้างหนังสือท่องขุมนรกขึ้น โดยให้สมเด็จพระจี้ฮุก เป็นผู้นำกายทิพย์นายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง ออกเดินทางไปท่องชมสภาพเหตุการณ์ต่างๆในยมโลก ไม่ว่าจะเดินทางไปถึงที่ใดก็ตาม ผู้นำทางการยมโลกแห่งนั้นแห่งนั้น จะถวายการต้อนรับพร้อมกับให้ความร่วมมือ ในการนี้ ได้มีการสัมภาษณ์พญายมกับเจ้าขุมนรกและพวกผีวิญญาณตามขุมนรกต่างๆในยมโลก และได้นำสภาพเหตุการณ์ที่ไปพบเห็นมารวบรวมเป็นข้อมูลสร้างหนังสือท่องขุมนรก จนเป็นผลสำเร็จ ฉะนั้น หนังสือเล่มนี้ จึงเหมือนเป็นทิพย์คัมภีร์ที่ประมาณค่ามิได้ สามารถจะใช้เป็นบรรทัดฐานสำหรับให้การอบรมเตือนใจแก่ชาวโลกได้เป็นอย่างดี ในผู้ที่มีเจตนากระทำฉ้อฉลโดยปราศจากคุณธรรม กับผู้ที่ทำลายศีลธรรมและกฎหมายของบ้านเมือง คนจำพวกนี้กรรมต้องตามสนองเหมือนเงาตามตัว ข้อมูลที่เป็นสารคดีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด ทุกบท ทุกตอน เป็นหลักฐานยืนยันให้เห็นได้ สำหรับผู้ที่กระทำความมิชอบไว้ด้วยประการทั้งปวง หากยอมอ่านหนังสือเล่มนี้ จะรู้สึกราวกับว่า ถูกตีด้วยไม้ตรงกลางกระหม่อมจนตกใจตื่น ฉะนั้น เมื่อรู้สำนึกได้ เกิดความเกรงกลัวและละอายต่อบาปแล้ว ให้รีบกลับตัวกลับใจสมัยโดยเร็ว พร้อมกระทำแต่ ในสิ่งที่ถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม เพื่อป้องกันมิให้ต้องตกลงไปอยู่ในยมโลกหลังจากวันหมดอายุไข จะได้ไม่ต้องถูกนักการยมบาล ทรมานเอาอย่าง หยามน้ำหน้า เรื่องนี้ ถ้าหากไม่เชื่อฟังอาตมา เมื่อถึงเวลานั้นแล้วจะร้องขอให้ใครช่วยไม่ได้ เพราะหมดโอกาสที่จะให้ความช่วยเหลือกันแล้ว และแล้ว อย่าต้องโทษพระเซียนว่า ท่านไม่ยอมให้ความเมตตาปราณี เนื่องจากหนังสือท่องขุมนรก กำลังจะเร่งลงมือทำการพิมพ์ อาตมาจึงต้องมาประทับทรง เพื่อเขียนคำนำลงไว้ในหนังสือเล่มนี้ที่ศาลาเสี่ยเฮียงตึง ซึ่งตั้งความหวังไว้ว่า ต่อเมื่อนำหนังสือเล่มนี้ออกเผยแพร่แล้วจะช่วยให้สัตว์โลกทั้งหลายได้พ้นทุกข์ทั้งหมด และจะทำให้ขุมนรกทุกแห่งในยมโลกว่างเปล่า โดยกลับกลายเป็นแดนสวรรค์ได้ในเร็ววันยิ่งขึ้น ทั้งนี้เป็นความปรารถนาอย่างยิ่งจากอาตมา
ลำดับต่อไป สมเด็จเทพเจ้าองค์กวนองค์ประธานศาลาเซี่ยเฮียงตึงเสด็จประทับทรง
ศาลาเสี่ยเฮียงตึง เปิดทำการประทับทรงเผยแผ่ธรรมะแก่ชาวโลกกับได้พิมพ์หนังสือธรรมะและพระคัมภีร์ต่างๆ แจกจ่ายเป็นธรรมทานนับจำนวนไม่ถ้วน ทั้งนี้เป็นการช่วยปิดกั้นคลื่นของความลุ่มหลงมัวเมาในทางมิชอบเพื่อไม่ให้แพร่ขยายออกไป กับช่วยเหนี่ยวรั้งความเสื่อมทรามศีลธรรมในสังคมทั่วไปของยุคปัจจุบันให้กลับฟื้นดีขึ้น จากการปฏิบัติดังกล่าวโดยทั่วไปแล้ว นับว่าได้ผลดีอย่างไรก็ตามถึงแม้จะพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานออกไปอย่างกว้างขวางมากมาย เพื่อชักจูงใจให้คนประพฤติดีปฏิบัติชอบตลอดเวลาหลายปีที่แล้วมา แต่ให้เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่สามารถจะแก้ไขคนเห็นแก่ได้เฉพาะหน้ากับพวกคนที่มีความหยาบช้าฝังลึกอยู่ในกมลสันดานได้โดยเด็ดขาด เรื่องนี้เป็นที่ทรงทราบในองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ จึงทรงพระราชดำริให้มีการประชุมเพื่อแก้ไขเรื่องนี้ที่บนวิมานสวรรค์ ในที่สุด ที่ประชุมลงมติให้เลือกหาสำนักธรรมที่เคร่งครัดต่อธรรมวินัย และพร้อมที่จะติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ในทุกโอกาส ในหมู่คณะมีความสามัคคีกลมเกลียวอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งต้องเป็นสถานทรง ที่มีผู้มีสมาธิจิตในการประทับทรง เพื่อสะดวกในการถอดกายทิพย์ออกเดินทางไปหาข้อมูลสร้างหนังสือธรรมะจากยมโลก เพราะจะทำให้นำสภาพเหตุการณ์ตามความเป็นจริงจากขุมนรกออกมาเปิดเผยแก่ชาวโลก เพื่อเป็นข้อเตือนใจ ทั้งเป็นการช่วยกอบกู้ศีลธรรมและขนบธรรมเนียม ตลอดจนจารีตประเพณีอันดีงามที่ถูกชาวโลกปล่อยปละละเลยจนเสื่อมทรามไปแล้วนั้นให้กลับคืนฟื้นมาอย่างได้ผล จากการคัดเลือกหาแล้วในที่สุด ได้มอบให้ศาลาเสี่ยเฮียงตึง รับเกียรติปฏิบัติภาระหน้าที่อันสำคัญนี้ ขณะนั้นข้ามีความรู้สึกห่วงใยมาก เพราะการถอดกายทิพย์เดินทางไปท่องยมโลก ไม่เหมือนกับการประทับทรงตามปกติธรรมดา หากมีเหตุผิดพลาดที่รู้เท่าไม่ถึงการแก่ร่างทรง หรือจิตใจของเอี้ยเซี่ยงเซงแปลเปลี่ยนไป จะเป็นการทำลายภาระหน้าที่สำคัญยิ่งให้ต้องสูญสิ้น แต่ถ้าขัดต่อพระราชบัญชาต้องรับโทษสถานหนัก เรื่องนี้ชาวสวรรค์ต่างมีความเกรงกลัวมาก ฉะนั้นจึงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการ แต่เมื่อวันที่ 8 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2519 เป็นต้นมา จากนั้นบรรดาสานุศิษย์ทุกคนในศาลาเสี่ยเฮียงตึง ต่างให้ความร่วมมืออย่างพร้อมเพรียง เพื่อสนองตามพระบรมราชโองการ ฉะนั้นเมื่อถึงวันกำหนดประทับทรง ทุกคนจะตั้งใจเตรียมพร้อมรอรับเสด็จอยู่ในศาลาเสี่ยเฮียงตึง ส่วนเอี้ยเซี่ยงเซงผู้ที่จะถอดกายทิพย์ออกเดินทางไปยมโลก ได้กินเจและรอรับเสด็จอยู่เช่นกัน เมื่อสมเด็จพระจี้ฮุกเสด็จมาถึง ท่านจะนำกายทิพย์เอี้ยเซี่ยงเซงออกเดินทางไปยมโลกทันที เพื่อไปหาข้อมูลนำมาสร้างหนังสือธรรมะ สำหรับสมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือท่งจื้อ ท่านประทับทรงประจำอยู่ที่ศาลาเสี่ยเฮียงตึง และเป็นผู้นำการสนทนาธรรมระหว่างพระอรหันต์กับมนุษย์ ตลอดจนการสัมภาษณ์ผีวิญญาณทุกแห่งในยมโลกถ่ายทอดเป็นรายการสด ด้วยการเขียนเป็นข้อความคำต่อคำที่รับจากยมโลก ส่งตรงขึ้นมายังโลกมนุษย์ที่นครไทจุงศาลาเสี่ยเฮียงตึง และจดบันทึกข้อความรวบรวมสร้างเป็นหนังสือท่องขุมนรกได้สำเร็จ ตลอดเวลา2 ปีที่สมเด็จพระจี้ฮุก นำกายทิพย์เอี้ยเซี่ยงเซงเดินทางไปทั่วยมโลก และได้สร้างหนังสือจนสำเร็จ เรื่องนี้ข้าดีใจมาก หนังสือเล่มนี้มีคุณค่ามิใช่ธรรมดา จะกล่าวได้ว่าตั้งแต่ศาลาเสี่ยเฮียงตึงเปิดทำการประทับทรงเผยแผ่ธรรมะเป็นต้นมา การสร้างหนังสือเล่มนี้ต้องให้เวลายาวนานที่สุด เป็นหนังสือที่มีข้อความเนื้อหาสาระถูกต้องสมบูรณ์ ทั้งจะเป็นหนังสือที่ให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลกที่ดี และได้ผลมากที่สุดเล่มหนึ่งด้วย เมื่อได้นำหนังสือเล่มนี้ออกเผยแผ่แล้ว จะช่วยให้ผู้ที่หลงไหลมัวเมาในทางมิชอบ รู้สึกตัวและพบกับแสงสว่าง ซึ่งต่อไปจะทำให้ขุมนรกว่างเปล่าลงได้ ฉะนั้นจึงปรารถนาที่จะให้ชาวโลกทั้งมวล มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ พร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติ เพื่อพ้นทุกข์ ไปสู่สุคติภพเมื่อหมดอายุขัยแล้วอย่างพร้อมเพรียงกัน และขอจบคำนำไว้เท่านี้
หลังจากสมเด็จเทพเจ้าองค์กวนองค์ประธานศาลาเซี่ยเฮียงตึงเสด็จประทับทรงแล้วลำดับต่อมาเป็นการประทับทรงของสมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือท่งจื้อ ลำดับต่อไปสมเด็จเทพเจ้าเง็กฮือท่งจื้อองค์เทพผู้นำสนทนาธรรมประจำศาลาแห่งนี้เสด็จประทับทรง
สวรรค์ประทานทิพย์คัมภีร์แก่ชาวโลกเรื่องทุกโศกในยมโลกใช่ว่าเล่นแม้นกลับตัวทำดีพ้นทุกเข็ญความผิดเป็นครูรู้ไว้เป็นบทเรียน ชาวโลกสนใจแสวงหาความสุขจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมเท่านั้น แต่ละเลยต่อการอบรมทางด้านจิตใจ เมื่อคุณธรรมทางใจถูกมองข้ามไปเสียเช่นนี้ จึงก่อให้เกิดคดีโจรภัยขึ้น เช่นปล้นฆ่าและพร่าสวาทไม่เว้นแต่ละวัน เรื่องเหล่านี้ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง หากแต่นับวันจะเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นเมื่อจะขจัดภัยร้ายที่ไม่อาจหมดไปได้โดยง่ายนี้ จึงควรเร่งให้การอบรมทางด้านศีลธรรมโดยเร็ว พร้อมทั้งชี้แจงให้ชาวโลกทราบอีกว่าการตอบสนองจากผลกรรมเป็นความจริงและดวงวิญญาณของมนุษย์ไม่สูญสลายนั้นหาใช่เป็นเรื่องเหลวไหลไม่ ถึงแม้บาปบุญไม่มีตัวตนก็จริง แต่อยู่ที่ทำความดีกับชั่วเป็นที่ตั้ง ถ้ามนุษย์ยังมีชีวิตอยู่และก่อกรรมบาปหนาไว้ หลังจากตายแล้วดวงวิญญาณจะต้องผูกพันอยู่กับกรรมชั่ว กับจะต้องตกลงไปในทางร้ายคือเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารและนี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องมีขุมนรกเกิดขึ้น สำหรับจิตวิญญาณของข้าบริสุทธิ์ จึงท่องเที่ยวไปตามภพต่างๆบนสวรรค์ได้ตามใจชอบ และเมื่อศาลาเสียเฮียงตึงแห่งนครไทจุง ได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการจากเง็กเซียนฮ่องเต้ ให้ดำเนินการสร้างหนังสือท่องขุมนรกนั้น ข้าก็โชคดีได้รับพระราชบัญชาให้มีหน้าที่ใช้ธรรมจักษุ เป็นผู้ถ่ายทอดรายการด้วย ดังนั้นเมื่อถึงคืนของวันที่กำหนดประทับทรง สมเด็จพระจีฮุกจะเสด็จลงมาจากสวรรค์จากนั้นท่านจะนำกายทิพย์เอียเซียงเซ็ง
ออกเดินทางไปเยือนขุมนรกต่างๆในยมโลก ในขณะที่สอบถามหาข้อมูลจากวิญญาณบาปหรือสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ทางการยมโลก ตลอดจนการเคลื่อนไหวต่างๆข้าจะใช้ทำจักษุติดตามเพื่อถ่ายทอดเหตุการณ์เป็นรายการสดมายังโลกมนุษย์ทันทีโดยที่ข้าประทับทรงอยู่ในร่างสังขารและใช้มือของเอี้ยเซียงเซ็งซึ่งถอดกายทิพย์ออกไปแล้วถือกิ่งหลิวเขียนบรรยายเหตุการณ์จากยมโลกเป็นข้อความลงในกระบะทรายที่ศาลาเซียเฮียงตึง ในโอกาสเดียวกันให้ชาวสานุศิษย์ที่เตรียมพร้อมแล้วทำการจดบันทึกข้อความ คำต่อคำและเก็บรวบรวมขึ้นเป็นหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้เพื่อใช้เป็นหนังสือสำหรับให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่ชาวโลก ในระหว่างที่ทำการถ่ายทอดและจดบันทึกข้อความเพื่อสร้างเป็นหนังสือเล่มนี้ ได้มีเหตุการณ์ที่เป็นผลดีเกิดขึ้นเนื่องจากขณะนั้นมีชาวศาสนิกชนต่างห้อมล้อมเฝ้าดูอยู่เป็นอันมาก ทุกคนเงียบกริบแทบไม่หายใจจนกว่าจะจบลงแต่ละตอน พวกเขาต่างมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผีวิญญาณมีจริงทั้งยังให้ความเชื่อถือได้อีกด้วย แต่ว่าคนที่ไม่ได้มาเห็นเหตุการณ์ด้วยตาของตนเอง แล้วจะให้พวกเขามีความเชื่อมั่นโดยไม่แปรเปลี่ยนได้ยังไง โดยเหตุนี้ข้าจึงหวังอย่างยิ่งที่จะให้สัตว์โลกทั้งหลายรู้ว่าสวรรค์หรือนรกล้วนแต่ตั้งอยู่ภายในจิตใจของทุกคน ถ้ากระทำสิ่งที่ต้องปกปิดความละอายแก่ใจของตนเอง แล้วจิตใจของท่านยังจะมีความสุขอยู่เหมือนอยู่บนสวรรค์อีกเหรอ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่กระทำความมิชอบไว้แล้วสำนึกผิดได้ย่อมจะต้องเกิดความละอายแก่ใจทั้งยังเกรงกลัวต่อบาป ในผู้ที่มีพฤติการดังกล่าวไม่มีใครที่จะไม่ร้อนรนกับยังจะต้องคิดตำหนิตัวเองอยู่ในใจตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้จึงแสดงให้เห็นว่าสภาพของความเป็นขุมนรกได้ปรากฏขึ้นอยู่ภายในจิตใจแล้ว อย่างไรก็ตามต้องรู้ไว้ว่าขุมนรกเป็นสถานที่สำหรับคุมขังเพื่อลงโทษทรมานดวงวิญญาณของพวกคนที่ก่อกรรมทำชั่วเท่านั้น อย่าหลงไหลใฝ่ฝันหรือคิดว่าขุมนรกเป็นบ้านของตนแล้วก็ก่อกรรมทำชั่วเอาตามใจชอบ แต่ความจริงแล้วมนุษย์มาจากสวรรค์บนวิมานสวรรค์เท่านั้นที่เป็นปิตุภูมิอันแท้จริงของชาวโลกฉะนั้นข้าจึงหวังอย่างยิ่งว่าชาวโลกจะไม่กระทำตัวให้ต้องตกลงไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไปเพราะไม่มีกำหนดที่จะพ้นทุกข์ได้ สุดท้ายนี้ข้าขออาศัยหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ที่กำลังจะเร่งพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน เพื่อให้การอบรมขัดเกลาจิตใจของชาวโลกได้มีโอกาสใช้กิ่งหลิวเขียนพูดคุยกับผู้อ่านอีกสักเล็กน้อยว่า ตลอดเวลาเกือบ2 ปีที่แล้วมาข้าได้พบเห็นสภาพเหตุการณ์ภายในขุมนรกทุกแห่งล้วนแต่อเนจอนาถจนแทบจะทนดูไม่ได้ทั้งนั้น จึงหวังว่าชาวโลกจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วและแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถึงแม้จะคิดหรือกระทำการใดๆก็ตามต้องทำด้วยจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม อย่าให้มีมลทินใดๆมาแปดเปื้อนมัวหมอง จนถึงกับต้องไปเกี่ยวข้องผูกพันอยู่กับขุมนรกเป็นอันขาด และนั่นก็คือเป็นการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ทำลายความปรารถนาดีของข้า ซึ่งมีต่อสัตว์โลกทั้งมวล